โอ้ย โอ้โหโอ้โหคิดถึงซีวิกประเทศนู้นเลย ขับรถเที่ยอะไรวะ
รถจนกว่าจะครบกำหนดขอบคุณค่ะ
เชี่ย ประเทศ the ska city ว่ะ เจ๊ สร้างตัวละครว่ะ มีตุ๊ดไหมอ่ะมีตุ๊ดไหมหน้าตาเดี๋ยวนะ ไอ้เชี่ยกูใช้หน้าไหนวะ จำไม่ได้ด้วย กูใช้หน้าไหนวะกูจำไม่ได้ เป็นสุดหล่อหน้า31เหรอโหมี45หน้าเองมีน้อยมากเลย37เฮียมันหน้าผู้หญิงเลย หน้าผม อันนี้ไหมเท่ดี บ้าดิคนดูว่าไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้ อยากเปลี่ยนหน้าหน้าไม่ให้อ่ะ มันไม่เท่เว้ยหน้ามันซ้ำหน้า31มันซ้ำ ไม่เปลี่ยนหน้าหรอก ทรงผมไม่เราต้องเท่ไว้ก่อน นี่ เฮ้ยไม่ได้เราต้องเอาดีๆเหมือนเราย้ายเมืองมาไง เรามาวันแรกเราต้องแต่งตัวดีๆหน่อย ที่มันทรงผมวนแล้วหรือเปล่าเนี่ย เฮ้ย เอลวิสเหรอ เฮ้ยเชียเท่เกินสัตว์ ไม่เอา นี่เหรอ ทูบ็อก ทรงผมแต่ละประเทศมันไม่เหมือนกันเนาะ เราจะหาที่มันคล้ายๆทรงเดิมมากที่สุด อันนี้เหรอ ทรงผมชีวิตจริงเลยทรงผมชีวิตจริงก็อย่างเงี้ย อันนี้ปัดซ้ายเฮ้ยชีวิตจริงปัดขวา อยากได้ดำแต่ไม่ใช่ดำจ๋าเฮ้ยมันทำไมมันเห็นหัวเห็นไหม ใช่ไหมมันเห็นหัว แฟชั่นโอ้โหแบบ หายากมากเลยอะต้องใช้เวลาหาเนี่ยไอ้เหี้ย นี่อย่าลืมเลือกก้าวไกล นี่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 เลยดีเลยแต่อยากได้เป็นแขนสั้นน่ะแต่ลองดูแขนยาวก่อนก็ได้ สีขาว484จำไว้นะ484 หรือว่าใส่พูม่าเหรอ ไม่อยากได้ OPP อันนี้มันเหมือนคนจีนอะมาแบบสวักลีอย่างเงี้ยนี่เลยแค่สีก็ให้แล้วเปลี่ยนรองเท้าเปลี่ยนรองเท้า ไอแบบไนกี้พวก Adidas 200โอ้มีถึง142นี่เหรอแวนต่อไป หน้ากากเลือกหน้ากาก ใส่แว่นครับแชท สไตล์แบบออฟตัสเหรอ เฮ้ยใส่ไว้บนหัวก็ตึงอยู่นะใส่ไว้บนหัวมึงอย่าใส่เลย ไม่ต้องหยิบมาจากบ้านก็ได้หมดแล้วจะไม่เจออันถูกใจเลยวะ จัดเลย save เรียบร้อยไปไหนต่อ กด E กด E แต่งตัวได้อ๋อ กด H เพื่อเข้าเมือง มาละ ฮะ ทำไมอ๋อถ้ามาใหม่แบบไม่โหลด เมนูรถ กด K เมนูรถกด L เปิดท้ายรถ N เปิดใหม่โอเคมีรถอะไรให้เรา ไม่มี อันนี้บัตรผู้เล่นใหม่มียาแก้เครียดรถเช่า60โล7วัน กุญแจตู้เซฟรถผู้เล่นใหม่ กล่องซ่อมอันนี้ กดใช้บัตร คูณ2อ๋อบัตรคูณ2รถผู้เล่นใหม่ใช้ไปอันนี้ก็น่าจะแจกคันเนี้ย รถอะไรไม่รู้ กาชา ใช้เลยไหม แม็กไปเลยเดี๋ยว เหรียญคนดีได้เพชรได้บัตรคูณ2ได้ปิ่นโตน้องขุนแผน ได้ยาแก้เครียดโอเค แล้วอาหาร ซุปรวมนี่คือ ขายยา อันนี้คือกาลาดใช่ไหม นี่คือคาพ็อกช็อป แบร์บาร์ช็อปเหรอ barber shop อ๋อตัดผมไม่ใช่ เหล็กทำงานอันนี้ทำงาน สวัสดีครับ เอา ไม่คุยด้วยอีก ได้มินิโอ้โหได้มินิ เก็บเลยไปกับเขาดีกว่า นี่คือ The Ska Cafe คนเล่น29คนเหรอ
ครับ ฮัลโหล
สวัสดีครับ
ฮัลโหลครับนี่ผู้เล่นใหม่ครับ
ใช่ครับเพิ่งเข้ามาเมื่อกี้เลย
เพิ่งเข้ามาเลยเหรอ
ใช่
เดี๋ยวเดี๋ยว เดี๋ยวให้เดี๋ยวจะให้ข้าว
เฮ้ยขอบคุณครับ ข้าวนี่ต้องซื้อหรือว่าทำเอาอะครับ
มันทำได้ซื้อก็ได้
ขอบคุณครับ
อันนี้มากับเพื่อนเหรอ
ไม่ครับมาคนเดียว
หรือว่าเพื่อน
ไม่ใช่ครับ
โอเคครับผมจะตอบหมอแล้ว
ครับ ไว้เจอกันครับพี่ชาย
ใช่ไหมครับ
เฮ้ยเข้าท่าเฮียคนเล่นน้อยชิบหายเลย29คน ขาดแล้วไม่ต้องร้อง เอ้าเฮียผิดทาง แล้วแบบมึงพากูมาทางนี้ทำไมเนี่ย มีตำรวจ1คนมีหมอ1คนโอ้โห แต่ part ของเมืองค่อนข้างที่จะกระตุกนะ โห หน่วย10ร้อยพันหมื่นแสนหรอแสนเฮียคิดว่าล้าน รถมีน้อยมากเลย หน่วย10ร้อยพันหมื่นแสน700,000เลยเหรอ เบลลี่ถูกซูเปอร์อะ กูจะรู้ได้ไงว่าตรงไหนคืองาน นี่เหรอ อันนี้คือโรงพยาบาลอ่ะ อันไหนใกล้ หมูไปดูหมูก่อนก็ได้ เดี๋ยวรถโคตรเต่า ไปแล้วมีโทรศัพท์ไหมเนี่ย เฮ้ยมีโทรศัพท์ โอ้ยโอ้โหโอ้โห คิดถึงซีวิกประเทศนู้นเลย เฮ้ยเอาว่ะแรงอยู่แรงแรงแรง150แรงแรงตรงไหนนะ ต้องเข้ามาฟาร์มอีกเดี๋ยวค่อยเปิดบัตรฟาร์มพรุ่งนี้ ลองทำหมูก็เอาไปขายก่อนว่ามันได้ตังค์เยอะไหมกด eco โอ้โห เบรกโอ้ยเบรกดีดีก็เฮียละ เอ้ย กูก็ขับรถเก่งนะเฮียแต่รถแม่งแบบอาคุมะ บัตรทำงาน แล้วบัตรทำงาน กูมีบัตรผู้เล่นใหม่ใช่ มีอะไรให้มา บัตรผู้เล่นใหม่7วันแล้วก็มีปิ่นโต แล้วคุณต้องมีบัตรทำงาน บัตรผู้เล่นใหม่ใช้ คุณครับ บัตรทำงานต้องหาจากไหนครับ
เออไปซื้อที่ร้าน
ร้านค้าทั่วไปเลยใช่ไหมครับ ฮัลโหล
ใช่ที่ร้านค้าพี่ที่มันเป็นรูปตะกร้าในแผนที่อะพี่
โอ้ รูปตะกร้า อ๋อครับ
โอเคพี่
ขอบคุณมากครับ
แล้วถ้าพี่จะมาฟาร์มพี่ต้องเอารถโลมานะพี่
ทำ
เพราะว่ามันตีกับของได้เยอะ
อ๋อต้องรถโลที่เขาแจกใช่ไหมครับ
ใช่พี่ที่เขาแจก7 วันอะ
อ๋อ
7 วัน
โอเคขอบคุณครับ
พี่
ครับครับผม
แล้ววันหัวพี่โดนเกี่ยวผู้เล่นใหม่พี่เอามาจากไหน
ไม่รู้ว่ากดเปิดบัตรผู้เล่นใหม่เมื่อกี้มันให้มาเลยอะ
บัตรผู้เล่นใหม่เหรอ
ใช่กดใช้แล้วมันมาเลย เจอกันครับ
เป็นไรไหมคะ
ไม่เป็นไรครับ
เอาบอก
เอาก็ได้ครับน่าจะไม่รอดละ
ใช่ไหมคะ
อะไรนะอะไรนะครับ ขอบคุณครับ ขับรถเที่ยอะไรวะเว้ยสาวๆเว้ยเป็นสาวๆแล้วก็แบบนิดนึง ลืมเลยว่าถ่ายคลิปอยู่ใช่เล่นเพลินเลย ไปซื้อบัตรทำงานกัน นี่คืออะไร แต่งรถเหรอ เชี่ยงงมากเป็นประเทศที่กูงงมาก ไม่เคยเข้าประเทศไหนแล้วงงขนาดนี้ โทรศัพท์มีบุหรี่ มีวออันนี้บัตรทำงาน อ่ะ อุ้ย500เฮีย อ่ะ อยู่ได้ตลอดชีวิตไหมเนี่ยมาทำงาน ธนาคารให้ตังค์เท่าไหร่ 5,000 ให้กูติดตัว10,000เย็ดเข้ แบบคือพี่กลัวเงินเฟ้อว่างั้น เป็นประเทศที่เงียบดีว่ะ ไม่เจอผู้เล่นเงียบๆอย่างนี้มานานละ เฮ้ยว่าไป160เด้อ ไม่รู้ว่าเข้าทางไหนใกล้ทางนี้อ่ะ โอ้คนส่วนใหญ่มาทำหมู ใช้รถโลฟรี ไม่เป็นไร อ๋อ ค่าหมูอย่างนี้นี่เอง เดี๋ยวขอฟาร์มก่อนขอฟาร์มก่อน ถ้าฟาร์ม auto ดีมากเลยฮะ หมู3ชั้น45บาท ทำน้ำจิ้มได้ด้วยเนื้อสไลด์ น้องมู่หลาน 1,000 น้องขุนแผน 1,000 เลยไปเก็บมู่หลานขุนแผนเนาะ 1,000 ว่ะ แต่ก็ไม่รู้ว่าต้องทำไงไงเดี๋ยวเราทำอันนี้เสร็จก่อนแล้วค่อยไป น้องชายเราจะไปขายหมูกันตรงไหนได้อะ
ฮะอะไรนะพี่
เราจะไปขายหมูตรงไหนได้ครับ ขายของที่เราแพ็คหมูมาเมื่อกี้
ไอ eco พี่
อีโคอยู่ตรงไหนอะ
eco แป๊บนึงนะ มัน จะอยู่ใกล้ๆสภาพี่
สภาเหรอครับ
ใช่พี่
มันจะเขียนในแมปว่าอีโคเลยใช่ไหม
ไม่ใช่พี่มันจะเป็นรูปอ่ะ
รูปยังไงครับ
ได้ ที่ มันจะอยู่ใกล้ๆกับไอ้ รูปประแจอะ
รูปปัจแจ
พี่เห็นไหมในแมป
บอกเป็นเลขได้ไหมครับ
นี่505พี่505
505โอเคขอบคุณครับ505ไหนว่า505เฮีย อันนี้504 503 502 504อันนี้เหรอ Economy Market อ๋อโอเค เถอะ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 ไงล่ะไงล่ะไงล่ะ ระบบค่อนข้างที่แบบ โอเคนะแต่คนในประเทศน้อยอะ สังคมดีเลยเกมเนี้ยประเทศเนี้ย ทุกคนเป็นมิตรหมดเลยในเมื่อมันยังไม่มีแก๊งถูกไหมล่ะ แก๊งมันยังไม่ค่อยมีหรือเปล่า ไม่รู้นะแต่พื้นฐานนะมันต้อง ถ้าเยอะจริงนะคนต้องแบบ100 คนอะเวลาเนี้ย แต่ก็ไม่รู้อะ อยู่ตรงนี้จำได้ละ แล้วเข้าไปยังไงก่อน เข้าทางนี้ อ๋อขายเหมือนประเทศที่เราเคยไปประเทศ สีคิงตอนนั้น เพชรเก็บไว้เผื่อได้ใช้ มีตังค์ทั้งหมด 13,000 ป่ะ ใช่อย่างเอาอะ ล็อกรถเหี้ยเอ้ย คนขโมยจริงรถเก่าๆ ไปเลเบล นี่คือเลเบลเลเบลจะมีตู้ใช่ไหม รู้แล้วยังไม่สตาร์ทหรอก ลองไปเถอะ อันนี้คือ อ่ะล็อกเก็ต ใกล้ไหมเนี่ย อันนี้ใกล้กว่า ถ้าตู้ไม่อยู่เลเบลก็ถือว่าค่อนข้างดีนะ หมอก็ไม่มีหมอมีแต่ไม่ปิด ไม่ออกมาชุบอะสวัสดีครับ ไปลองดูเลเบลก็ได้ไป แต่เบิกรถนานหน่อยนะ ถามว่าทำไมผมถึงย้ายมาประเทศนี้ก็คืออยากลองดูประเทศใหม่ๆนะครับอยากหาประสบการณ์ไปเรื่อยๆนะ ว่ามันแบบ เซิร์ฟอื่นเนี่ยเป็นยังไงนะ แต่คนเล่นน้อยดีนะผมชอบนะ มันเขียนว่าผู้เล่นใหม่เหรอ เออใช่ เอ๋ ขออนุญาตแว้นไปเลเบลก่อนเชี่ยกว่าจะถึงใจแทบขาดอะ นี่คือตู้ ใช้กุญแจ1ชิ้นเรียบร้อย เฮ้ยแล้วโอ้โหมีหินยาแก้เครียด บัตรคูณ 2-3 วันยังไม่ใช้ใช้1วัน เก็บไว้สัก5เป็นโต มี6เก็บ3เฮียตู้มีน้ำหนักด้วย ยอดไปเลย คราฟเลเบลอันนี้คือ บัตรแก๊งมัดสายไฟก้อนปูนสเก็ตบอร์ดเหรียญคนดีกับเหรียญ AFK นี่คือยาใช่ไหม แจล็อกเกอร์ คือ เซตหมูกระทะ บัตรลดเวลา5นาทีถุงห่อศพ บูปิน ต้องใช้โอ้โหอันนี้ปากฉลาม ขึ้นอาวุธเลยดิ ทองแดงเพชร มัดสายไฟเหรอ ต้องไปจกสายไฟเหรอ แล้วต้องมีบัตรงานดำไหม นี่ไงบัตรงานดำ เหล็กแท่งเพชรทอง โอเคเหล็กแท่งเพชรทอง เฮ้ยแต่ดีนะว่า มีตู้ ATM ตรงนี้ด้วย ขออนุญาตฝากกระตังก่อน เฮ้ย เข้า ยังไง มีในตัวเท่าไหร่ นี่คือเข้า ธนาคารไอ้เหี้ยกดออกมาด้วยดิ ของค่อนข้างแพง กดออกมาสักเท่าไหร่ดีอะ 2,000 ติดตัว โอเค เป็นไงกันบ้างครับสำหรับวันแรกที่ผมย้ายประเทศมานะก็ ใครอยากจะมาเล่นด้วยก็ มาเล่นด้วยกันได้นะครับเดี๋ยวนะ ย้ายยังไง K กด K ไม่มีที่อะไรเลยครับ K เมนูรถ K มันคือสตาร์ทรถ Home ไม่ใช่ Home นี่เฉด N ไม่ใช่ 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 ไม่รู้ เป็นไงกันบ้างครับสำหรับประเทศใหม่ The Ska City นะครับ เพิ่งเข้ามาวันแรกก็ค่อนข้างประทับใจกับประชาชนที่นี่นะ ว่าค่อนข้างเป็นมิตรเลย อันนี้คืออะไรอ่ะโอเคสำหรับใครที่ชอบคลิปนี้นะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe กันด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ นี่